เดเซบี้ อโมริม โทมัส แฟรงค์ใครจะได้เป็นโค้ชเชลซีคนต่อไป เดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์กันนะครับใน Top Talk คุยข่าวเชลซีครับ เมื่อเช้ามืดวันนี้นะครับก็มีข่าวใหญ่ของเชลซีออกมาว่าเชลซีได้ทำการปลดมอริซิโอ โปเชตติโนออกจากการเป็นผู้จัดการทีมเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีความเห็นต่างๆ มากมายที่ทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็รายงานว่าเชลซีเนี่ยได้ตัดสินใจแยกทางกับโปเชตติโนนะครับก็คือไม่ได้มีการไล่ออกหรือว่าอะไรกันก็คือมีการพูดคุยกันว่าโอเค แนวทางอาจจะทำทีมไม่เหมือนกันหรือว่าไม่ตรงกันก็ทำให้ตัดสินใจแยกทางกันออกไป มันก็มีข่าวออกมาหนาหูมากมายว่า สาเหตุที่โปเชตติโนไม่ได้ไปต่อกับเชลซีเนี่ยน่าจะเกิดจากอะไรบ้าง หลาย ๆ ข่าวก็บอกว่าโปเชตติโนเนี่ยอยากให้กาลาเกอร์เป็นแกนหลักของทีมต่อไป แต่ว่าทางบอร์ดบริหารของเชลซีเนี่ยเห็นว่าขายได้ 50 ล้าน ก็เลยคิดว่าอยากจะขายในตัวของกาลาเกอร์ออกไปจากทีมไปเหมือนกันก็เลยอาจจะมีปากเสียงกันเล็กน้อยหรือเปล่า อันนี้ก็ยังเป็นข่าวลืออยู่นะครับ ยังไม่มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับที่รายงานออกมานี้ โดยหลายๆแหล่งข่าวนะครับก็บอกว่าเชลซีเนี่ยต้องการโค้ชที่เล่นฟุตบอลกับพื้นที่สวยงาม แล้วก็มี character มีสไตล์ไม่เหมือนกับโปเชตติโนที่การทำทีมเนี่ยอาจจะ ยังไม่ได้เด่นชัดมากนะครับ มีรายงานจากเบนเจคอบนะครับบอกว่าเบนักเอ็กบารี่เนี่ยเขามี Data หลังจบซีซั่นนะครับว่าเป็น Data ในแง่ลบของโปเชตติโนทั้งหมดที่ทำผิดพลาดในซีซั่นนี้ ทั้งในเรื่องของการเล่น set piece หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยที่มันไม่ถูกต้อง หลังจากนั้นนะครับโปเชตติโนก็โพสต์อินสตาแกรมของตัวเองนะครับก็ขอบคุณเจ้าของเชลซีนะครับที่ให้โอกาสเขาในการทำหน้าที่เป็น manager ของเชลซีในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ปลดโปเชตติโนไปเรียบร้อยนะครับสิ่งต่อไปที่จะพลาดไม่ได้เลยก็คือทุกๆสำนักข่าวนะครับก็คาดเดาต่างๆนานาว่าโค้ชที่จะมาแทนโปเชตติโนเนี่ยจะเป็นใคร หลังที่เรารู้กันนะครับก็มีพวกเดเซบี้หรือจะเป็นโทมัสแฟรงค์เฮอร์เนสอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเรามาไล่ข่าวกันไปทีละข่าวกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมีรายงานมานะครับจากคริสเตียนฟอลนะครับว่าฮันซี่ฟลิกนะครับก็สนใจที่จะรับงานคุมทีมเชลซีเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีรายละเอียดมากมายนะครับก็จริงๆ ตรงนี้ผมว่ายังฟังหูไว้หูแต่สิ่งที่มีข่าวหนาหูจริงๆเนี่ยก็คือสเปคที่เจ้าของเชลซีต้องการที่ท็อดด์ โบห์ลี่แล้วก็เอ็กบารี่ต้องการเนี่ยคือเป็นโค้ชหนุ่มเข้ากับทีมได้ดี ไม่พูดทีมในเชิงแง่ลบอะไรพวกนี้แล้วก็มีวิธีการเล่นที่ชัดเจน ซึ่งจริงๆอ่ะมันหาค่อนข้างยากนะผมว่าที่จะไปหาในตลาดส่วนมากอะโค้ชที่เก่งๆเนี่ยเขาก็จะมีอีโก้ของเขามีวิธีการทำงานของเขาเขาจะไม่มาเป็น yes sir man เหมือนแบบโปเชติโน่ว่าโอเคครับดีครับผมเหมาะสมครับท่านเหมือนที่โปเชติโน่ทำนะ ถ้าจะหาจริงๆอ่ะมันก็ถูกของเขาแหละที่ต้องหาโค้ชที่เป็นโค้ชอายุน้อยอะไรพวกเนี้ยมาลองดู แต่ก็อีกอะว่าเราก็ต้องมานั่งเหมือนสุ่มกาชาปองมาสุ่มเสี่ยงดวงดูว่าโค้ชที่จะเอามาเนี่ยเขาจะคุมนักเตะเราได้ไหมหรือว่าแผนเขาจะโอเคหรือเปล่า หรือว่าการแก้เกมจะเป็นยังไง คือมันเหมือนเราต้องมานั่งเสี่ยงดูอีกรอบนึงอ่ะหลังจากที่มีข่าวโปเชติโน่แยกทางกับเชลซีนะครับ นักเตะเชลซีส่วนใหญ่ก็ มาแสดงความเสียใจนะครับ แล้วก็มาบอกรักอย่างเช่นแจ็คสันเนี่ยจะดูเป็นคนที่รักโปเชติโน่เป็นพิเศษนะครับ หรือจะเป็นพวกเอนโซเอยมูดริคอะไรพวกนี้ผมก็เห็นนะว่าใน Instagram เขาเนี่ยก็มีโพสต์ถึงโปเชติโน่เหมือนกันครับ ทีนี้เรามานั่งดูครับว่าไอ้โค้ชที่เป็นโค้ชหนุ่มเนี่ยมันมีใครบ้าง ก็ account นี้นะครับเขาก็ลอง list มาให้ดูนะครับก็มีฟาเบกราสไหมอโมริมเฮอร์เนสหรือจะเป็นแมคเคนนาอะไรพวกนี้ผมก็ลองไปหาข้อมูลมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละคนที่รู้สึกว่ามีความเป็นไปได้แล้วก็เอาส่วนตัวที่ชอบแต่น่าจะเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละคนให้ฟังดูนะครับคนแรกครับโรเบโตเดแซบี้นะครับรู้สึกว่าแยกทางจากไบรตันแล้วก็การทำทีมที่มีสไตล์ชัดเจนเนี่ยเล่นบอลกับพื้นค่อนข้างสวยงามแล้วก็อาจจะเป็นเต็งที่จะมารับงานคุมทีมต่อจากโปเชติโน่นะครับประสบการณ์คุมทีมของเขาก็ถือว่าไม่แย่นะครับคุมทั้งซาซูเอโลหรือจะเป็นชัคตาโดเนกแล้วก็มาคุมไบรตันนะครับถือว่าก็ไม่แย่แต่ว่าผมยังรู้สึกว่าการได้แชมป์หรือว่า DNA ของการเป็นแชมป์ของเดเซบี้มันยังไม่มีแล้วก็ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็เล่นได้ค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานทั้งนักเตะเจ็บเองหรือจะเป็นการที่ขายตัวออกไปและซื้อเข้ามาเนี่ยมันยังไม่ได้ทดแทนตัวเก่าได้ครับแผนที่เดเซบี้ชอบใช้ส่วนใหญ่ครับจะเป็น 4-2-3-1 ก็เข้าล็อกกับนักเตะของเราต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า นักเตะชุดนี้ของเราอะถ้าจะเล่นแผนนะครับผมรู้สึกว่าแผน 4-2-3-1 เนี่ยมันจะเข้ากันกับนักเตะที่เรามีอยู่แต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าจบซีซั่นไปแล้วเราจะไปเสริมใครเพิ่มไหมหรือว่าจะไปซื้อตำแหน่งไหนเพิ่มไหมมันก็พูดยากเหมือนกันนะว่าเชลซีจะต้องเอาโค้ชที่เล่นแผน 4-2-3-1 เท่านั้นอาจจะเป็นเล่นแผนหลัง3ก็ได้ไหมหรือจะเล่นหน้าคู่ก็ได้ไหมทีเนี้ยมันก็อยู่ที่ว่าเราเสริมทัพยังไงและในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนะครับแต่ส่วนใหญ่เดเซบี้เนี่ยก็เล่น 4-2-3-1 ซะเป็นส่วนใหญ่3เกมล่าสุดที่ผมดูนะครับสไตล์การเล่นครับก็จะเป็น possession ซะส่วนใหญ่นะครับของเดเซบี้เน้นการครอบครองบอลแล้วก็ pressing ช่วงแรกที่คุมทีมต่อจากพอตเตอร์เนี่ยต้องบอกตรงๆว่าทำผลงานได้ดีเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยทั้งนักเตะเจ็บเอยหรือจะเป็นนักเตะที่เข้ามาใหม่ก็ทดแทนนักเตะตัวเก่าไม่ได้เอยเนี่ยมันก็ทำให้ผลงานของฤดูกาลนี้ของเดเซบี้เนี่ยก็ drop ลงไปจนทำให้แยกทางกับไบรตันนะครับคนต่อไปครับเซบาสเตียนเฮอร์เนสนะครับก็อยู่สตุตการ์ดทำทีมได้ค่อนข้างดีเลยนะครับในซีซั่นที่ผ่านมาจบที่2ของบุนเดสลีกานะครับตัวเซบาสเตียนเฮอร์เนสเองเนี่ยแต่ก่อนอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็นโค้ช ของทีมชุด2ชุด B แล้วก็มีแชมป์จากทีมบาเยิร์นชุด B เหมือนกันนะครับส่วนแผนการเล่นของเฮอร์เนสส่วนใหญ่จะเป็นเล่นแผน 4-2-3-1 หรือไม่ก็เล่นเป็นหลัง3นะครับ 3-5-2 หรือว่า 3-4-2-1 เหมือนกันก็เรียกได้ว่า adapt ปรับไปแล้วแต่เกมเหมือนกันส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชอบตัวเฮอร์เนสเหมือนกันนะครับทำทีมสตุตการ์ดขึ้นมาอยู่ที่2และที่เจอกับเลเวอร์คูเซ่นของชาบี อลองโซเนี่ยก็ถือว่าสู้ได้ดีเกือบชนะด้วยนะส่วนสไตล์การเล่นของสตุตการ์ดนะครับก็เป็นการครอบครองบอลเหมือนกันนะครับเล่นบอลกับพื้นเหมือนกันไม่ค่อยเล่น long ball เท่าไหร่นะหรือไม่ค่อย cross เท่าไหร่ครับคนต่อไปครับรูเบนอโมริมคนนี้ที่เคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลแล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เรายังสนใจตัวอโมริมอยู่ไหมนะครับประวัติของอโมริมเนี่ยก็เคยได้แชมป์ลีกแล้วก็แชมป์บอลถ้วยกับสปอร์ติ้งนะครับส่วนประสบการณ์คุมทีมของรูเบนอโมริมเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้มีเยอะมากนะครับอยู่บลาก้าชุด B แล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมของสปอร์ติ้งเลยแผนการเล่นส่วนใหญ่ของอโมริมนะครับก็จะเล่นเป็น 3-4-3 เน้นหลัง 3 เป็นส่วนใหญ่ และพออาโมริมเล่นแผนหลัง 3 นะครับมันทำให้สไตล์การเล่นของทีมเนี่ยนอกจากการครอบครองบอลแล้วนะครับก็จะมีการ cross เข้ามาด้วยเพราะว่าเล่นแผนหลัง3น้องก็จะมีวิงแบ็กที่จะคอยเปิดเข้าไปด้านใน คนต่อไปนะครับเคแรนแมคเคนนานะครับคนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจะเรียกได้ว่าโค้ชหนุ่มดาวรุ่งพุ่งแรงก็ว่าได้เหมือนกันนะครับจริงๆตัวแมคเคนนาเนี่ยเคยอยู่กับ ท็อตแนมฮอสเปอร์ในปี 2016 มาก่อนนะครับ U18 ชุด U18 แล้วก็มาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุด U19 แล้วก็ชุด U18 ก่อนมาคุมอิปสวิชทาวน์ในช่วงปี 2021 นะครับผลงานจริงๆก็ยังไม่มี trophy อะไรนะ ยกเว้นพาทีมอิปสวิชทาวน์ขึ้นมาในพรีเมียร์ลีกก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของแมคเคนนาเลยก็ว่าได้ แผนการเล่นส่วนใหญ่ของแมคเคนนาครับก็จะเป็น 4-2-3-1 ส่วนใหญ่โค้ชที่มีข่าวกับเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่น 4-2-3-1 ไม่ก็ 3-5-2 3-4-2-1 ซะส่วนใหญ่นะ 4-3-3 เนี่ยจะน้อยมากๆ หรือจะเป็น 4-4-2 ก็น้อยเหมือนกันครับ สไตล์ของ Ipswich Town ถ้าเราดูจากกราฟเนี่ยนะครับ สไตล์การเล่นของ Ipswich Town นะครับ ก็จะไม่ได้ครองบอลจ๋านะครับ แล้วก็เหมือนว่าจะเป็นแนว balance มากกว่านะ มีทั้งการ cross เอยหรือจะเป็นเล่นแบบว่าบอล long ball ก็มีเหมือนกันนะครับ ถือว่าเล่นบอลค่อนข้าง balance เลยนะครับของแมคเคนนาคนต่อไปครับโทมัสแฟรงค์นะครับ คนนี้ก็จากเบรนท์ฟอร์ดนะครับ อยู่กับเบรนท์ฟอร์ดมาค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ปี 2018 ก็ trophy อะไรก็ยังไม่เคยได้เหมือนกัน ก็เป็นโค้ชให้กับเดนมาร์กชุด U27 ตั้งแต่ปี 2011-2012 ก็ถือว่าทำหน้าที่โค้ชมาเป็น 10 ปีเหมือนกันนะสำหรับโทมัสแฟรงค์ส่วนแผนการเล่นของโทมัสแฟรงค์นะครับส่วนใหญ่จะเป็น 4-3-3 ซะเป็นส่วนใหญ่เลยผมดู 3 เกมหลังสุดก็เล่น 4-3-3 สไตล์การเล่นของเบรนท์ฟอร์ดนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้น long ball จะเป็นส่วนใหญ่กับการ cross ไม่รู้ว่าตรงนี้ผมว่าอาจจะไม่ได้ถูกใจทางบอร์ดบริหารเราสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทางบอร์ดบริหารเราเนี่ยอาจจะชอบในการเล่นบอลกับพื้นเล่นบอลสวยงามอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจริงๆผมรู้เลยว่าเขาชอบใครชอบสไตล์การคุมทีมของชาบีอลองโซที่คุมเลเวอร์คูเซ่นนะครับเขาคงไม่มาหรอกครับชาบีอลองโซก็ต้องหาตัวแทนที่ใกล้ๆเคียงกันนะครับคนต่อไปคนนี้ผมชอบส่วนตัวนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ยากหน่อยแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้หรือยอมกลืนน้ำลายตัวเองเนี่ยผมก็อยากได้คนนี้กลับมาครับโทมัสทูเคิลนะครับโค้ชที่หลายๆคนไม่เคยเกลียดเขาเลยแล้วก็อยากให้เขากลับมาอีกเหมือนเดิมนะครับแต่แฟนเชลซีหลายๆคนเนี่ยมีความคิดเห็นตรงกันนะครับว่าถ้า จะเอาโค้ชคนอื่นมาเนี่ยอยากได้ทูเคิลมากที่สุดถ้าจะไปเอาพวกแบบอโมริมเดเซบี้หรือจะเป็นโทมัสแฟรงค์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเอาทูเคิลกลับมาเนี่ยดีกว่าพวกนี้แน่นอนซึ่งส่วนตัวผมเห็นด้วยนะเพราะว่าดูจากสถิติเอยหรือดูจากสไตล์การเล่นเอยเนี่ยทูเคิลถือว่าฤดูกาลนี้ไม่ได้แย่นะผมไปดูสถิติจริงๆอ่ะไม่ได้แย่นะแต่คือไปดูนัดที่แพ้คือนักเตะมันไปพลาดกันเองอ่ะผมจะให้ดูสถิติการเล่นของบาเยิร์นมิวนิกนะครับในฤดูกาลนี้ว่าเล่นยังไงโอ้โหเรียกได้ว่า perfect เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีทั้งการ cross เข้ามาก็มีหรือจะเป็นการ เล่นในพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่งเนี่ยก็มีนะครับหรือจะเป็น possession ฟุตบอลเขาก็ทำได้เรียกได้ว่ามีทุกอย่างที่ท็อดด์ โบห์ลี่ต้องการคงกลับมาได้ยากผมว่าเขาไม่ชอบโค้ชที่ aggressive อะเนอะทาง บอร์ดบริหารของเรา แผนการเล่นของทูเคิลเนี่ยก็ถือว่าปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นนะ อย่างที่ไปอยู่กับบาเยิร์นล่าสุดเนี่ยผมเห็นมีเล่น 4-2-3-1 บางนัดก็มีเหมือนกัน แล้วก็เล่นหลัง 3 ก็มีเหมือนกันสลับสลับกันไปนะครับ หรือจะเป็นคนนี้ครับเชสฟาเบกัสที่เพิ่งมาเชลซีเมื่อไม่นานมานี้เองนะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ ถ้าบอร์ดมันอยากเสี่ยงอะเนาะก็ มีสิทธิ์เหมือนกันนะที่จะลองฟาเบกัสดูอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ครับผมลองเอากราฟมาเทียบกันนะครับในทุกๆทีมที่ผู้จัดการทีมที่เราเป็นข่าวเนี่ยคุมทีมอยู่อาจจะขาดอิปสวิชทาวน์นะครับเพราะว่ามันไม่มี record ไว้ในเว็บนะครับ ก็ต้องเห็นได้ว่าจริงๆถ้าดูจากกราฟนี้นะครับ บาเยิร์นเนี่ย กินขาดในหลาย ๆ ด้านเหมือนกันนะ เราลองมาดูด้านนี้ก่อนนะครับ ก็คือ pressing นะครับ ก็คือการ pressing คู่ต่อสู้ไม่ให้คู่ต่อสู้เนี่ยจ่ายเข้ามาในแดนของเราได้นะครับ ตรงนี้ต้องเห็นได้ว่าการ pressing เนี่ย Sporting เนี่ยทำได้ดีที่สุดเลยนะครับ เรามาดูในส่วนต่อไปกันครับ ก็คือ physicality นะครับ มันคือการชนะการดวลกลางอากาศนะครับ แล้วก็กับการดวล1ต่อ1ทำให้ บาเยิร์นมิวนิกนะครับขึ้นมานำเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันตรงนี้ ในด้านของเกมรับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่า Sporting ก็ทำได้ดีที่สุดเหมือนกัน Sporting เนี่ยมีเด่นๆประมาณ 3-4 ด้านนะครับ หรือจะเป็นการ counter attack นะครับ ทาง Sporting ก็ทำได้ค่อนข้างดีกว่า Bayern Munich เหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเราดูจากกราฟนี้เนี่ยทางอโมริมหรือทางครูเคิลเนี่ยนอนมากินมาเลยนะครับ ส่วนสตุตการ์ดเองเนี่ยถือว่าค่าต่างๆ ก็จะเป็นรองทาง Sporting แล้วก็ Bayern พอสมควร แต่ว่าก็อยู่ในระดับที่รับได้นะครับ แต่ส่วนตัวของไบรตันหรือทางเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยผมว่าค่าสถิติไม่ค่อยดีเอาซะเลย ถ้าทางบอร์ดบริหารของเชลซีหรือหลังบ้านเชลซีเขาดูเรื่องสถิติเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจในเรื่องสถิติพวกนี้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าไม่ได้ทูเคิลนะ ผมก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าอยากได้ใครอะ่ะ คือโค้ชอื่นๆผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อใจอ่ะ จริงๆใจผมอยากให้โปเชติโน่อยู่ต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลนะ เพราะว่า มันก็เริ่มมาดีแล้วในช่วงท้ายๆ แต่แบบอยู่ๆก็มาปลดอะไรแบบเนี้ย ผมก็ยังงงๆกับบอร์ดอยู่เหมือนกัน มีหลายๆคนมีหลายๆสื่อก็ ออกแสดงความคิดเห็นกันนะครับว่าคือทีมเรากำลังเดินถอยหลัง ไม่ใช่เดินหน้านะครับ เดินถอยหลัง ผมรู้สึกว่าเราอ่านใจบอร์ดบริหารค่อนข้างยาก เพราะว่า เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานู่นนี่นั่น ผมว่าจริงๆอ่ะไอ้โค้ชที่ list มาทั้งหมดเนี้ยบางทีอาจจะใช้ไม่ได้เลยก็ได้นะ หรืออาจจะไปเอาโค้ชแบบ no name แบบ no name มาเลยอ่ะแต่ส่วนตัวถ้าให้เลือกจริงผมขอทูเคิลที่ 1 ถ้าดูจาก stat นะ ถ้าที่ 2 ก็ต้องเป็นอโมริม แฟนๆเชลซีชอบโค้ชคนไหนบ้างครับ หรือว่านอก list นี้มีคนไหนที่ชอบหรือว่าสนใจอยากให้ผมเอามาพูดก็ลองคอมเมนต์มากันดูนะครับ จริงๆวันนี้ตั้งใจจะทำคลิปเรื่องโกหรือว่าเรื่องอื่นๆ แต่ว่ามันดันมีข่าวปลดพอชเข้ามาก่อนก็เลยต้องทำคลิปนี้ออกมาให้แฟนๆเชลซีได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปพูดเรื่องโกนะครับว่าเปโตวิชเนี่ย มือยังไม่ถึงจริงๆหรอซันเชสเนี่ยมือยังไม่ถึงจริงๆหรอ และเราควรจะซื้อโกใหม่ไหม แล้วก็คลิปหน้าต่อไปอีกที่ผมจะมีแผนทำก็คือ ไปดูเชลซีที่อังกฤษเนี่ยใช้เงินกี่บาท ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ